ก็วันนี้ก็มาเป็นNY ที่จะไป NYC นะครับผมกับทางโค้ชนะครับผมก็เราจะไปดูแฟชั่น week นะของ New York Fashion Week กัน
ไปดูโชว์ของโค้ชค่ะ ก็ดีใจค่ะ เป็นตัวแทนที่เขาได้รับเชิญไปดูโชว์ค่ะ ก็
ครับ
ตื่นเต้นดีค่ะ New York Fashion Week จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างวุ่นวาย แล้วก็น่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
เป็นครั้งแรกของเมืองไทยที่ไปร่วม
เป็นครั้งแรกของทั้งคู่ไหมคะ เป็นครั้งแรกของทั้งคู่ไหมเอ่ยที่ไปดูแฟชั่น
ใช่ค่ะ เป็นครั้งแรกที่
เป็นครั้งแรกที่ได้ไปกับโค้ชเนาะใช่ไหม
ค่ะที่ได้ไป สองคนที่จะไปดูแฟชั่นโชว์ค่ะ
ไปด้วยกัน ครับผม
คือเราทำงานด้วยกันมาค่ะ เตรียมตัวยังไงคะ
เตรียมตัวยังไงก็จริงๆแล้ว ก็คงเราก็คงไป เอาความเป็นไทยไปให้เขาดูบ้างอะไรเงี้ยด้วยความหน้าตาอะไรอย่างงี้มั้ง <laughs> ไม่รู้ว่าจริงๆก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรไปก็คงตั้งใจที่จะไป เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับผมที่แฟชั่นโชว์นี่ให้มากที่สุดนะแล้วก็ ก็คงไปเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งนะครับอาจจะไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเลยอะไรเงี้ย
จริงๆเราแทบจะไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเลยค่ะ เพราะว่าทางโค้ชเตรียมไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ
ใช
ทั้งเสื้อผ้าหน้าผ่มอะไรอย่างงี้คือเตรียมไปที่นู่นเลย
่ครับใช
อืม
เราคงไม่ได้จัดแน่นจัดเต็มเพราะว่า
ตาม ตามสไตล์โค้ชเลยค่ะ
อย่างนี้พี่ญาญ่าต้องพาพี่ณเดชน์ไปอัปเดตเทรนด์แฟชั่นหน่อยปีหน้า
เอ้ยแหม
<laughs>
<laughs> ผมก็ถือว่า ได้ไปเอาไอเดียอะไรหลายอย่างนะผมเชื่อมั่นว่า New York Fashion Week ก็คงไม่ใช่
ค่ะใช่
Fashion Week ธรรมดาธรรมดานะเราในฐานะที่เคยเป็นนายแบบกันมาก่อนหรือว่าก็ยังเป็นอยู่บ้างนะครับผมแล้วก็ได้มีโอกาสที่จะเดินแฟชั่นอย่างเดียวครั้งนี้ได้มีโอกาสไปนั่งดูนะครับผมก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ครั้งหนึ่งสำหรับผมด้วยนะฮะ
อือฮึ ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้ไปเอาไอเดียของ ผู้คนในนิวยอร์กซึ่งมีวิถีชีวิตมี วัฒนธรรมที่หลากหลายมากๆเนี่ยเอากลับมาแล้วก็อาจจะมา ประยุกต์ใช้กับตัวเราเองบ้างมาเล่าสู่กันฟังบ้างอันนี้ก็เดี๋ยวติดตามกันรับรองว่าน่าจะมีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้กันฟังแน่นอนครับผม
กังวลเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมไหมคะแบบเวลาจัดไปคนจะโฟกัสแบบต้องจัดหนักจัดเต็มอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าคงด้วยความเป็นโค้ชนะ
ค่ะ
เราอาจจะไม่ได้เน้นในเรื่องขอ ง
ready to wear มากค่ะ
เรื่องหน้าผมอะไรมากแล้วเราไป นั่งดูแฟชั่นโชว์นะเราไม่ได้ไปเดินแฟชั่นโชว์นะเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ต้องจัดเต็มเลยขนาดนั้นก็ได้
ตามสไตล์ของทั้งคู่ด้วยค่ะไม่ได้ต้องการที่จะจัดเต็มมากๆคือต้องการแค่ ให้เหมาะกับแบรนด์ให้มากที่สุดค่ะ
ใช่
แฟนๆไทยก็แบบสามารถติดตามชมได้ด้วยใช่ไหมครับเราจะมี
มีผมว่าน่าจะมีช่องทางหลายๆช่องทางที่น่าจะได้ดูกันนะครับผม
มีค่ะมีเยอะค่ะ
เดี๋ยวจะมีเรื่องของ การประชาสัมพันธ์ให้ทราบกันอีกทีว่า เรื่องราวจะเป็นยังไงวันไหนอะไรยังไงจะมีการเดินทางไปที่ไหนบ้างนะครับผมซึ่งก็ใน schedule ที่เราพอจะได้ทราบมาคร่าวๆเบื้องต้นนะครับก็มีอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะ
รอบนี้ไปกี่วันฮะ
ประมาณ4-5 วันครับเพราะว่าเดินทางก็ตีไปวันหนึ่งแล้วอะ
ถือโอกาส ถือโอกาสได้ไปเที่ยวไปพักผ่อนด้วย
ไม่รู้ว่าจะได้มีเวลาไปเที่ยวกันหรือเปล่านะเพราะว่าจริงๆแล้วแขกผู้ใหญ่ที่รอเราอยู่ที่นู่นก็มีเหมือนกันนะครับผมก็น่าจะเป็นไปตามเรื่องของพิธีการนะฮะใช่
ค่ะ
มีได้ไปช้อปปิ้งกันไหมฮะยาย่าต้องเตรียมไปช้อปปิ้งไหมฮะ
พร้อมค่ะ
<laughs>
พร้อมค่ะจะเอา จะไปดูค่ะว่า New Yorkers กับ Fashionista เขาแต่งตัวยังไงเผื่อเราจะแบบว่ามีไอเดียเอากลับมาได้
อืม
แต่ว่าถ้าจะจริงจังช้อปปิ้งอาจจะไม่มีเวลาค่ะเพราะว่าตารางค่อนข้างแน่นพอสมควร
อืม
พอไปดูแฟชั่นเสร็จก็จะควงกันไปทำบุญที่
อ๋อใช่วันที่ 22ตุลาครับผม
ใช่ไหมครับ กำหนดวันแล้ว
22ตุลาครับผมใช่22ตุลาที่ วัดป่ารัตนมงคลนะฮะที่อำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่น นะครับผม
ขอนแก่นหรืออุดรครับกำหนด
ขอนแก่น
อ๋อ
ขอนแก่นครับ
โอเค
ที่พูดผิดวันก่อนขอนแก่นค่ะ
ยาย่าบอกว่า
อ๋อเหรอแล้วบอกอุดรเหรอขอนแก่น
ขอนแก่นค่ะ
เป็นขอนแก่น
ขอนแก่น
ขอนแก่นค่ะ
ใช่ไหม
ขอนแก่นครับ
อันนี้เราไปร่วมทำบุญอะไรบ้างครับเป็นตัว
สร้างศาลาครับสร้างศาลาที่
ที่เราบอก
ใช่ซาร่า
ประดิษฐาน ใช่ครับพระพุทธเมตตาครับผม
จบ
พี่อาพูดว่าอะไร
แต่ถ้าบอกการ
การปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรม ไม่เป็นไรไม่คือ
ก็เอาไว้ปฏิบัติธรรมใช่ครับจริงๆแล้วคือศาลาที่อเนกประสงค์ก็จริงๆแล้วปฏิบัติธรรมได้อยู่แล้ว นะครับเพราะเป็นพื้นที่ค่อนข้างกว้างเหมือนกันใช่
พวกเราจะทำบุญกันค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยเป็นไงบ้างครับอันนี้เป็นบุญใหญ่ประจำปีของพวกเราเลยไหม
จริงก็จริงๆก็เหมือนประมาณหนึ่งนะครับผมก็ทำกันทุกๆปีอยู่แล้วอะไรเงี้ย เป็นปกติแล้วคนไทยนะก็ชอบทำบุญกันอยู่แล้วครับไม่ว่าจะทำกับวัดกับ คนแก่คนชราขอทานหรือว่าจะเป็นเด็กยากไร้อะไรเงี้ยเราก็ทำกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งเป็นสิ่งที่ ก็ดีนะฮะทำเยอะก็ไม่เสียหายอะไรถ้าทำด้วยความพอเหมาะพอดีครับผม
ถามถึงภาพที่แบบ
แฟชั่นล่าสุดที่ไปถ่าย
หอมแก้มมัน
ที่ไปถ่ายที่เวียดนามเมื่อเช้าแล้วมี
อ๋อไม่ได้หอมแก้ม
มันเป็นยังไงฮะมัน
ภาพมันมุมมันเหมือน
กระซิบ
ภาพมันเหมือนเป็นหอมแก้ม
ฮะ
กระซิบ
จมูกบี้เลย
ทำ
เอ้ย
ตกลงยังไงครับมันเป็นภาพอะไรยังไงครับ
อธิบาย
มันเป็นภาพอะไรยังไง
เป็น ตาม ความสั่งของพี่ใหญ่อะค่ะ
<laughs>
เหมือนแบบว่าเหมือนแบบเรากำลังกระซิบอะไรสักอย่างมั้งคะแล้วก็จังหวะมัน เป๊ะสำหรับพี่ใหญ่ที่ถ่ายมาแล้วเราเหมือนหอมแก้มแต่ไม่ได้หอม
คือไม่ได้โดนกันจริงๆอะไร
เป็นเหมือนช่วงที่เหมือนเราไม่รู้ว่าพี่ใหญ่ถ่ายแล้วก็คุยกันอะไรครับ
น่าจะเป็นมุมกล้องหรือเปล่าครับมันคือยังไงครับ
เอ๋อย่างเงี้ยเหรอ อะไรครับอะไรครับ
No ไม่ใช่
โดนจริงๆ
ก็ที่เป็นภาพกระซิบข้างๆหูใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แต่มันดูชีคไงมันดูเหมือนว่าแบบ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
คนนึกว่าเอ๊ะ
หอมแก้ม
ด้วยมุมภาพนึกว่าเป็นภาพหอมแก้ม
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่หอม
โอ้ยถ้าผมโดนผู้หญิงหอมผมไม่บอกหรอกครับ
แต่ทั้งคู่เห็นภาพแล้วใช่ไหมครับ
เห็นค่ะ เห็นค่ะเห็น
คนก็ไปแซวเยอะไหมคะว่าแบบว่า เอ้ย อะไรยังไง
ไม่มีใครเข้ามาแซวในไอจีหนูนะคะแต่เขาอาจจะแซวกันในรูปอะไรอย่างงี้
หลายคนบอกว่าแค่ภาพก็เล่าเรื่องแล้วว่าจริงๆเราสองคนอาจจะแบบเป็นแฟนกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
หอมแก้มกันแล้วอะไรเงี้ย
แล้วหนังสือออกยังหนังสือออกยังออกแล้วเหรอออกแล้วอ๋อ
ออกแล้วออกแล้วเอ้ย
ยัง
เอายังเหรอฮะยัง
ยัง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 ค่ะ
แต่ว่ามันมีภาพอันนี้ด้วยนะแบบว่าที่
pre-order
Nadech ห่วงญาญ่าไม่ให้เปิดเป็นแบบ เป็นภาพที่แบบว่าญาญ่าใส่เสื้อแล้วก็ Nadech แบบเอามาปิดให้หลายคนก็บอกเออพี่ชายเป็นห่วงหรือ
นึกไม่
มันเป็น pose มันเป็น
เปล่า
pose ค่ะคือทุกทุก
อ๋อเป็นท่าโพส
ทุกรูปที่เราถ่ายมันคือ pose
เออ
ก็เหมือนแค่แบบ pose แบบ ไหลไปเรื่อยๆมันก็บางทีมันก็จะได้จังหวะ
เนี่ยภาพนี้นะครับ ภาพนี้
อ๋อใช่พี่ใหญ่บอกว่าให้จับเสื้อหน่อยอะไรเงี้ยเออ
จับเสื้อหน่อยใช่ใช่ใช่
โพส
เหมือน
<laughs> เฮ้ยจริงๆมันไม่ได้โป๊เสื้อเป็นเสื้อยืดเฉย
ให้ ใช่ค่ะให้เหมือนเรามาเที่ยวด้วยกันจริงๆอะไรอย่างงี้
หอมแก้มก็แบบเหมือนกระซิบกันมากกว่า
กระซิบกระซิบ
แต่ว่ารูปนี้
เออ
ค่ะ
เหมือนแบบจมูกแบบชนไปนิดนึงนะคะ
อ๋อไม่เป็นนี่เป็นเหมือนกระซิบกระซิบใช่นี่กระซิบ
กระซิบแล้วหัวเราะแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ feeling
เออ
เป็นท่าถ่ายแบบมากกว่าอะไรอย่างงี้นะ
ใช่ครับใช่ครับใช่
โพสค่ะเป็นโพส
acting ครับผม
ไม่ใช่ inner ไม่ใช่ inner นะคะ
ถนัดอยู่แล้วครับอันนี้ ไม่ใช่ inner
แต่จริงๆก็ห่วงน้องเหมือนกันไหมครับ
อ่ะ
จริงๆก็ห่วงน้องเหมือนกันไหมเวลาจะถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ย
ก็ห่วงครับเราก็ ถ้าสมมติว่าเราผู้ชายนะโป๊มันก็มันไม่ค่อยมีอะไรให้โป๊อะนะ
เออ
เออถึงแม้ว่า ใครๆอยากดูอะนะแต่ว่า
แล้วเด็ก
<laughs> เป็นผู้หญิงอาจจะแบบใส่กระโปรงสั้นหรือว่าใส่เสื้อที่มันบางทีก็ต้องมิดชิดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
แต่ว่าส่วนมากก็ไม่ค่อยห่วงเขาก็ดูแลตัวเองอยู่แล้ว
แล้วเด็กค่ะเหมือนล่าสุดเรารณรงค์ทางมหาลัยว่าให้แบบคนมาตรวจสุขภาพแต่เหมือนแบบโดนดราม่าว่าแบบ
อ๋อโอเคผมเห็นแล้ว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 
เออเราเป็นหอบนะอะไรอย่างเงี้ยเราได้เห็นภาพแล้วใช่ไหม
เห็นแล้วครับเพื่อนส่งมาให้ดูกันครับ
ตกใจไหมคะ
ก็ไม่ตกใจครับผมไม่ตกใจไม่
ซีเรียสไหมโดนขุดเรื่องอดีตอะไรอย่างเงี้ย
เรารู้สึก ว่าทำไมคนยังขุดไม่จบกับเรื่องนี้สักที
ไม่ ไม่ซีเรียสครับจริงๆก็ เหมือนมีมาเรื่อยๆแหละครับผมใช่อืม
แล้วตอนนี้ภาพเนี้ยเขาได้เอาโปสเตอร์นั้นออกไหมครับเพราะว่ามีคนเข้าไปเขียนใน
คือเรามองไปขำๆเหรอ
ไม่น่าจะเอาออกครับผม
โปสเตอร์
แล้วต้องมีการไปลบอะไรเรียบร้อยยังครับตอนนี้พอได้ทราบ
ผมไม่ทราบเหมือนกันผมไม่ทราบเหมือนกันนี่น่าติดอยู่ในมอแหละ
มันก็
แต่ไม่
ใช่
เป็นเชิญชวนตรวจสุขภาพปกติทั่วไป
ได้ใส่ใจ
ใช่ครับใช่ครับ
ส่วนตัวตอนนี้สุขภาพเป็นไงบ้างคะพี่
ก็ปกติดีครับ
ไม่ใส่ใจเนาะกับเรื่องที่แบบมีคนเข้ามาพูด
ปกติดี ไม่ค่อยอะไรอย่างนี้อยู่แล้วพี่ใช่
เออ ก็ยืนยันก็แบบว่าแบบจะรณรงค์พวกเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอย่างนี้เหมือนต่อไปเนาะ
อ่าใช่ครับจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ หมายถึงว่าเรื่องสุขภาพก็เป็นเรื่องที่ทุกคนควรจะดูแลอยู่แล้วนะนี่ผมว่ามันก็ไม่ผิดหรอกถ้าผมจะเป็นหอบแล้วผมดูแลสุขภาพตัวเอง
ครับ